วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาอธิบายเรื่องเหตุใดนักเรียน จึงไม่ควรเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตครับ ทุกคนคงจะทราบดีนะครับว่าการที่เราใช้อินเทอร์เน็ตในปัจจุบันเนี่ยทำให้เครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ในแท็บเล็ตในโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งในคอมพิวเตอร์ของที่เราใช้อยู่ในบ้านนะครับ เมื่อ มีบทบาทสำคัญกับเราอย่างไรเนี่ยพวกเราคงเห็นได้ว่าเมื่อมีการไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยพวกเราก็จะแชร์เหตุการณ์เหล่านั้น หรือว่ารูปภาพเหล่านั้นเนี่ยในเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตครับ ดังนั้น เมื่อเราอัปเดตสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดผลดีแล้วก็ผลเสียตามมาที่แตกต่างกัน การที่เราจะใช้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดความปลอดภัยเนี่ยเราจึงต้องมีความรอบคอบเป็นอย่างสูงในก่อนที่เราจะอัปเดตสิ่งต่างๆครับ
ใช่ครับ แต่ว่าใน ปุถุชนคนเล่นอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนเนี่ย ก็คือมีหลาย ๆ กลุ่มที่ยังหวาดระแวงกันนะครับว่าการเอาข้อมูลส่วนตัวลงไปแชร์เนี่ย จะดีหรือเปล่า ขนาดถึงที่ขั้นว่าชื่อจริงนามสกุลจริงยังไม่บอกกันเลยนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้นะครับกำแพงการระมัดระวังเหล่านี้ได้ถูกทำลายลงผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มไว้วางใจ แล้วก็ คนส่วนใหญ่เนี่ยเปิดเผยชื่อตัวเองรูปถ่ายตัวเองหรือแม้กระทั่งที่อยู่ของตัวเองลงในอินเทอร์เน็ตนะครับ
ซึ่งการเปิดเผยที่อยู่จริงของตนเองนะครับ ก็อาจจะทำให้เราต้องตกอยู่ในภาวะเสี่ยงได้ เพราะว่าถ้าเกิดมีคนที่จะประทุษร้ายเรา หรือว่าต้องการทรัพย์สินของเรานั้น ก็สามารถเข้ามาบุกทำร้ายเราได้ทุกเมื่อเลยครับ
อีกทั้งนะครับ การถ่ายรูปเพื่อแชร์หรือว่าเพื่อเช็คอินนะครับ อาจจะติดทรัพย์สินที่มีค่าภายในบ้านของเราไปด้วย ซึ่งมันเป็นการ ล่อตาล่อใจมิจฉาชีพเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
ใช่ครับ และการบอกข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปนะครับ เช่น รหัสบัตรเครดิต รหัสบัตรประชาชน หรือเลขบัญชีธนาคารนะครับ ให้กับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยอาจจะทำให้เกิดผลเสียกับตัวเราได้
หรือว่าการอัพสถานะ Facebook หรือ Twitter นะครับ เช่นการอัพสถานะว่าอยู่บ้านคนเดียวเหงาจังเลยนะครับ อาจจะทำให้เหล่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ใน Facebook หรือ Twitter นะครับทำอันตรายต่อเราและทรัพย์สินได้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พวกเราควรระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของพวกเราบนเครือข่ายสังคมอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย ที่อยู่บัตรเลขรหัสบัตรประชาชนเลขรหัสบัญชีธนาคาร หรือรหัสบัตรเครดิตนะครับ หรือแม้กระทั่งการอัพสถานะบนโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ครับ เราควรมีความ ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวพวกเราเองครับ
ครับกลุ่มของพวกเราขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ครับ